อ่าเอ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 าเฮ้ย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 ออกไปเลยออกไปเลยนางนางนางน้องลูกน้อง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  โอ้ยน้องใจเย็นทำไมน้องวิ่งมาใกล้พี่อย่างนี้ล่ะสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับที่ของเรานะเออพวกเจ้านี่ไม่รู้เลยเขามีเจ้าของ
สวัสดีค่ะแม่แม่เช้านี้พบกันที่บ้านสวนนะคะ ตอนนี้พามาดูลูกนางตอนอยู่คนเดียว <laughs> ไม่เชิงว่าอยู่คนเดียวนะคะพอดีน้องนิกกับตาอ้วนไปเอาหญ้ามาให้ลูก ขวามือมุมนี้แม่โดะคุณตาก็อยู่คุณปู่พี่อิงก็อยู่นะคะเขาตากข้าวก็อยู่มุมนี้ เดี๋ยวจะพาแม่โดะน้ำโมคุณตามาอยู่กับลูกนางค่ะ อะดูอะดูดูค่ะดูค่ะ ไล่น้องวัวทั้งวันนะคะ น้องวัวเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาอยู่ใกล้พื้นที่ของหนูเลยอ่ะลูกนางเยอะเยอะเยอะอ่ะรู้แล้วค่ะรู้รู้ว่าเรามาแล้วนะคะ อ่ะดูดู น้องนางมายืนรอแม่เลยนะ ไอ้เยอะไอ้เยอะน้องนางอยู่กับน้องวัวนะวันนี้นะไอ้เยอะ อ่ะดูดู เออเหอ รักน้องวัวยัง รักกันยัง อ่ะเดี๋ยวแม่จอดรถก่อนนะเอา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 เฮ้ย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 ออกไปเลยออกไปเลยนางนางนางน้องลูกน้อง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  โอ้ยน้องใจเย็นทำไมน้องวิ่งมาใกล้พี่อย่างนี้ล่ะ พี่ตาแป๋วก็ใจเย็นสิลูกน้องก็อยากวิ่งมาหามาทักทายกันไง เออเนาะน้องก็อยากเป็นเพื่อนกันรักกันไงเนี่ยน้องน่ารักจังเลยมานี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะแม่นิกมาลูกมา หนูอยากเล่นกับพี่ตาแป๋วบ่ลูก พี่ตาแป๋วเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าห่วงพื้นที่นะลูกนะหนูจะเข้ามาหนูก็ต้อง เอ่อขออนุญาตพี่ตาแป๋วก่อนใช่ไหมคะแล้วทำไมมอมแมมอย่างนี้ล่ะลูก <laughs> ไปตีลังกาตรงไหนมาเนี่ยทำไมมอมแมมเหลือเกินนะคะ เออจังแมนเนาะ <laughs> อ่ะพ่อจ๋ามาแล้วว้าวว้าว เสียงสวรรค์รถคันสีขาวมาแล้วจ้า ขนหญ้าขนกล้วยมาให้ลูกๆนะคะ นี่ ลูกนางคอยเลยนะ โอ้โหเขาเล่นดินคอยเลย วันนี้พามารีแลกซ์อยู่สวนนะคะแม่แม่ นี่ ช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้พามาเพราะว่า ฮะ อะไรจ๊ะ เอา เพราะว่าจังได <laughs> อีหยังล่ะน้อลูกอ้วน ไปนู่น น้องนางรอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งรอพ่อจ๋ามาแป๊บหนึ่งโอ้ยดูยืนคอยอ่ะหนูยืนคอยเลยนะลูกนะ อ่ะหนูยืนคอยเลย โอ้ยคอยพ่อจ๋าเลย แดดออกก็จริงแต่ว่าไม่ใช่แดดที่ร้อนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ร่มทั้งวัน ถ้าเดินมาอยู่มุมนี้ก็ร่มเย็นทั้งวันค่ะแม่แม่ ที่สวนเนี่ยมีน้ำดื่มน้ำอาบเตรียมพร้อมเลยนะคะ มีน้ำดื่มน้ำอาบเตรียมพร้อม มีน้องวัวให้ลูกนาง <laughs> วิ่งชนเขาได้ทั้งวันนะคะเออเออเตรียมตัวหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับที่ของเรานะ เออพวกเจ้านี่ไม่รู้เลยเขามีเจ้าของใช่ไหมลูก เฮ้ย จะมาแย่งพื้นที่กันอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ <coughs> ขออภัยค่ะแม่แม่ ฝุ่นนะคะฝุ่น <laughs> ลูกนางก็จะมอมแมมหน่อยเขาก็กลิ้งเล่นตีลังกาอะไรภาษาเขานะคะ เขาก็เล่นก็ออกกำลังกายก็วันวัน relax ก็คือเต็มที่ค่ะวัน relax นะคะ ตอนนี้ยังไม่ relax เท่าไหร่ต้องรอแม่โดรอน้าโมรอคุณตามาก่อนค่ะมีเพื่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนก็อาจจะแบบยัง งงงก้ำก้ำกึ่งกึ่ง อยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนมีแม่เข้ามาก็น่าจะอลหม่านกันเต็มที่นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศช่วงคุณปู่เขาเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ สดๆร้อนๆเลยนะคะเมื่อคืนเกี่ยว เสร็จประมาณห้าทุ่มค่ะแม่แม่ ทางไหนเกี่ยวข้าวแล้วบ้างเนาะทางนี้เกี่ยวน่าจะ ไปเยอะแล้วนะคะ นี่ พอเราเกี่ยวข้าวตอซังข้าวก็จะเป็นอาหาร ของน้องวัว เป็นอาหารของ น้องช้างนะคะแต่ว่าน้องช้างก็กินเยอะไม่ได้บางเชือกกินเยอะแล้วท้องอืดนะคะ น้องนางเราก็ให้กินแบบว่าพอแต่ กรุบกริบกลุ่มกริ่มนะคะเออพอแต่แบบว่าเอ้ยหอมต่อสั่งข้าวเหลือเกินแม่จ๋า <laughs> หอมต่อสั่งข้าวเหลือเกินนะคะ แต่ถ้าว่าจะให้กินเยอะเนี่ยไม่นะคะเดี๋ยวดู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  <laughs> คือน้องวัวมาใกล้พื้นที่เขาเนี่ยเขาไปเลยนะคะเขาไม่รอนะคะแม่แม่ เขาไปแล้วเขาไปจัดการแล้วนะคะ จะมาอยู่ในรัศมีของเขาได้ยังไงหนูไม่ยอมใช่ไหมลูก เออ ใครจะยอมล่ะเนาะอืมโซ่ใหม่ด้วยโซ่ใหญ่ขึ้นนะคะแม่แม่โซ่เนี่ยใหญ่ขึ้น มาแล้วจ้าไกลๆตัวน้อยๆนู่นละค่ะแม่แม่ <laughs> พอดีทีแรกว่าจะพาเด็กๆไปตรงนู้นแต่ตาอ้วนบอกว่าเริ่มสายแล้วกลัวเด็กๆร้อนนะคะก็เลยพาลูกนางมาทางนี้มาอาบน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงเย็นๆค่อยไปปล่อยกินตอซังข้าวกันด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็มากิน อาหารกันที่โรงช้างก่อนนะคะเข้าที่พักอาบน้ำดื่มน้ำกันก่อนนะคะ เพราะช่วงเที่ยงก็แดดก็จะค่อนข้างที่จะร้อนกว่าช่วงเช้าเนาะแม่แม่ค่ะเออมาลูกมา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  เขาเป็นคนเก่งแล้วเนี่ย เออเขาได้โซ่ใหม่สวยด้วย โอ้โห อย่าดึงขาดอีกนะลูกมอมแมมมากด้วย <laughs> อุ้ยลื่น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 สวยลื่นใช่ไหมลูก <laughs> คนเขาหล่อลื่นเราสวยลื่นเลย หาแม่จ๋าหาแม่จ๋าหาแม่ดู อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้ อ่ะรักกันแล้วบอก รักกันแล้ว นี่ก็ น้ำ เจียวไปแล้วก็ยังไม่ลดนะคะแม่แม่ ฟิลน้ำท่วมอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บ้านสวนนะคะบ้านสวน อ่ะเปิดน้ำแล้วจ้า อาบน้ำได้เลย เดี๋ยวฉีดฉีดให้ลูกนางก่อนนะคะ เออ คุณน้าอย่าเพิ่งจับลูกวะ <laughs> ไอคนหนึ่งก็อาบน้ำคนหนึ่งก็จกนะคะ <laughs> มาสีแหลวพ่อเทือบะเนาะนี่ฮะ ทีนี้ทีนี้อยากเล่นเล่นนะทีเนี้ย <laughs> พอได้เล่นกับแม่เขาทีนี้เขาก็จะแบบ ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่เนาะแม่แม่คะ นะคะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ ยังไงคุณนายโด อย่าซกกันเด้ออย่าซกกันเด้อ ใครชกกันวันนี้ต้องโดนไม้เรียวโอเคเปล่า <laughs> กรรมการต้องบอกงานไว้ก่อนค่ะถ้าอย่างนั้นเผลอไม่ได้นะคะ <laughs> อ่ะเออจกได้แต่ห้ามชกกัน ถ้าใครชกกันเขาจะเรียกว่าเป็นเด็กดื้อ เดี๋ยวอาบน้ำให้ตัวจี๊ดก่อนนะคะ เพราะว่าลูกนางเขาจะรู้เวลาอาบน้ำเวลาดื่มน้ำของเขาค่ะแม่แม่นะคะ เวลานี้ดื่มน้ำอาบน้ำกินหญ้ากินอาหารนะคะ นี่ก็เป็นเวลาอาบน้ำของเขาแล้วค่ะประมาณสิบโมงนะคะ เวลาดื่มน้ำอาบน้ำของเขา โอ้จุบกันแล้ว <laughs> จุบกันแล้วจุบกันแล้ว อาบน้ำมาผิวก็สวยสวยนะคะ ตัดภาพไปที่อีกสิบห้านาทีต่อมา <laughs> มอมแมมคือเก่าจ้า โอ้เขารักกันเนาะวันนี้ เขาไม่ได้เจอกันนานเนี่ยเขารักกันเลยใช่ไหมลูกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> เห็นคุณนายโดสีก็เห็นน้องตาแป๋วตอนโตเลยค่ะ แบบฉบับเดียวกัน แป้นพิมพ์สำเนาที่ถูกต้องนะคะฝั่งนี้แม่โดเขาจะมองไม่เห็นนะคะแม่แม่จะเห็นว่าตาเขาจะสีนวลนวลเหมือนสีลูกแก้วเพราะว่า เออเขามองไม่เห็นนะคะ เออคุณนายถอยก่อนให้ ลูกนางอันนี้ก่อนเอาเขาหิวน้ำด้วยเอาเขาหิวน้ำ คุณนายโดสีเขาดื่มน้ำแบบดูดสายยางไม่เป็นต้องใช้ระบบแบบว่า เอ่อเปิดสายน้ำใส่มือนะคะหรือว่าใส่งวงเขานะคะภาษาควานช้างก็จะเรียกงวงว่ามือเนาะแม่จ๋านะคะ เออเพราะว่าเขาเป็นผู้สาวสมัยก่อนนะคะ <laughs> แต่ถ้าลูกนางน้อยเนี่ยเขาเป็นผู้สาวสมัยนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่ที่ คนเลี้ยงเก่าเขาสอนมายังไงด้วยนะคะคนเลี้ยงเก่าของแม่โดเขาอาจจะสอนแม่โดมาแบบว่าให้ดื่มน้ำแบบจากจากแบบนี้นะคะอืม อ่าอยากปีนนะเด้ออยากปีนนะเด้อ <laughs> เออ อืม คุณนายโดนดื่มน้ำยังไม่อิ่มนะลุงผูกน้องนางก่อนไหมล่ะ เออผูกน้องนางไอ้น้องนางอึดก่อนน้องนางอึดแล้วเออน้องนางอึดก่อน เออคุณนายโดสีใจเย็นลูกเสียสละให้ตัวจี๊ดก่อนนะคะอืม <laughs> ตัวจี๊ด ดูพุงคุณนายนะคะ กลมตุ้มปุ๊กเลยค่ะแม่แม่เอ้ยแน่นแน่นออกมาแรงด้วยวันนี้เขาอยากโชว์เหรอ โอ้โห น้องนางอืดไปด้วยจุ๊บแม่ไปด้วยทำไมทำเป็นลูก ยังไงก็ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ลูกนางและครอบครัวด้วยนะคะ หลังจากนี้คุณปู่เกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะพาเด็กๆมาเจอกันอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะเป็นครอบครัวใหญ่เหมือนเดิมนะคะก่อนหน้านี้คุณปู่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเราก็ไม่กล้าพาลูกๆมาเพราะว่ากลัวว่าจะแบบ เอ่อโดนข้าวคุณปู่เนาะแม่ๆค่ะเกิดการเสียหายนะคะเพราะลูกนางเราไม่รู้ว่าจะวิ่งเวลาไหนนะคะ <laughs> นี่คุณปู่เกี่ยวข้าวแล้วพร้อมแล้วจ้ะ โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาอ้วนเขาดูดน้ำตรงนี้เอง โอ้เก่ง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 เราทิ้งสายยาง เขาเอางวงเข้าดูดนะคะเออเก่ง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 เดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ